สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ตอนที่สิบ การพนัน เวลาหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่นัดประลองระหว่างหลิงเทียนกับหลี่เจีย ยามเช้าในห้องที่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย หลิงเทียนลุกขึ้นจากถังอาบน้ำ เขาเพิ่งจะดูดซึมส่วนสุดท้ายของน้ำยาบ่มเพาะร่างกายไป ขณะที่เขาขยับร่างกาย เขารู้สึกถึงความแข็งแกร่ง หลิงเทียนยกมุมปาก ตลอดทั้งเดือนของการฝึกฝนอย่างหนักไม่ได้เสียเวลาเปล่า หลังจากที่ผ่านการบ่มเพาะเป็นเวลาหนึ่งเดือน ปรากฏร่องรอยของความภาคภูมิใจบนใบหน้าของหลิงเทียนจางๆ การฝึกฝนภายในเป็นเวลานานทำให้ร่างกายของหลิงเทียนแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เทียบกับตัวเขาเมื่อหนึ่งเดือนก่อน เหมือนกับเป็นคนละคน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเคาะประตูมาจากข้างนอก นายน้อย ท่านตื่นหรือยัง เสียงที่ไพเราะเช่นเดียวกับการร้องเพลงจากนกขมิ้น ทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนโยน ภายใต้การแสดงออกอันสงบนิ่งของหลิงเทียน หลังจากที่ใส่เสื้อผ้าเสร็จ หลิงเทียนเดินออกมาจากด้านหลังของห้อง เดินไปเปิดประตูห้อง เมื่อประตูเปิด แสงแดดอ่อนๆ ความอบอุ่นไหลเข้ามาในห้อง และเข้าสู่ร่างกายของหลิงเทียน ข้างนอกคือเด็กสาวบอบบางและสง่างาม กำลังจ้องมองมาทางหลิงเทียน เมื่อสายตาของพวกเขาปะทะกัน เธอก้มหน้าลงด้วยความเขินอาย แก้มเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆ เด็กสาวสวมเสื้อผ้าสีเขียวอ่อน ซึ่งเผยให้เห็นการเติบโตของเธอ คู่ดอกไม้บานที่ไม่ได้ตั้งใจจะอวดเป็นสิ่งล่อตาล่อใจแสดงถึงความอ่อนเยาว์ เอวที่เพรียวบางที่อาจกอดได้ด้วยแขนข้างหนึ่ง ถูกผูกติดกับเข็มขัดสีฟ้าที่พลิ้วไปตามแรงลม หลิงเทียนมองเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าและนิ่งไปชั่วครู่ เค่อเอ๋อ เจ้าตื่นเช้า หลิงเทียนยิ้มให้เล็กน้อย เขาถอนหายใจเบาๆในใจ ในเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ร่างกายของเธอมีเสน่ห์มากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่หลิงเทียนมองเธอ ใบหน้าของเธอแดงจนดูเหมือนเลือด นายน้อย นายหญิงบอกว่าท่านจะออกไปข้างนอก ให้ข้ามาปลุกท่าน และออกไปพร้อมกับนายน้อย ข้าไม่คิดว่านายน้อยจะตื่นเช้าเช่นนี้ เด็กสาวกระพริบตา คิ้วโค้งขึ้นอยู่ในรูปจันทร์เสี้ยวเมื่อเธอพยักหน้าเบาๆ สิ่งที่เด็กสาวบอกทำให้หลิงเทียนหัวเราะอย่างขมขื่น ท่านแม่คิดว่าข้ายังคงเป็นเด็กขี้เกียจที่ชอบตื่นสายหรือ เคอเอ๋อ เจ้าไปถึงระดับที่สองของขั้นตอนการบ่มเพาะร่างกายแล้วหรือ ทันใดนั้นหลิงเทียนก็มองไปที่เด็กสาวด้วยความรู้สึกตกใจเมื่อเห็นว่าเธอตัดผ่านไปอีกขั้น ต้องขอบคุณทุกอย่างที่นายน้อยมอบให้ น้ำยาที่ท่านปรุงให้ข้า ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นความคืบหน้าของข้าก็คงไม่รวดเร็วเท่านี้ ดวงตาที่กระจ่างใสของเด็กสาวขยับเล็กน้อย และคิ้วของเธอก็ขยับขึ้น เธอพยักหน้าเล็กน้อย มุมปากของเธอก็ยิ้มขึ้น ยาเป็นเพียงปัจจัยรอง จุดสำคัญคือเจ้ามีพรสวรรค์ที่ดี ดูเหมือนว่าทักษะดาบเหมันต์จะเหมาะกับเจ้ามาก เจ้าจะต้องใช้ดาบเนื่องจากเจ้ากำลังบ่มเพาะวิถีดาบ ในตอนบ่ายข้าจะพาเจ้าไปซื้อดาบ หลิงเทียนส่ายหัวและยิ้ม นายน้อย ไม่ใช่ท่านบอกว่าการบ่มเพาะร่างกายของทักษะดาบเหมันต์ไม่ได้มีทักษะดาบใดๆรึ สาวน้อยกระพริบตาของเธอ ข้าจะสอนทักษะดาบอื่นๆ เจ้าต้องการที่จะเรียนรู้หรือไม่ หลิงเทียนหยอกเล่นอย่างสนุกสนาน เจ้าค่ะ ดูเหมือนจะกลัวหลิงเทียนกับคำพูดของเขา เคอเอ๋อ ไปกันเถอะ หลังจากออกจากห้องของเขาและปิดประตู เขายื่นมือออกไปจับมือเด็กสาว การกระทำของเขาดูเป็นธรรมชาติและราบรื่นราวกับว่าได้ฝึกซ้อมนับไม่ถ้วน ใช่ เราไม่สามารถปล่อยให้ท่านแม่มารอเรานานเกินไป ใบหน้าของหญิงสาวมีรอยยิ้มแห่งความสุข ขณะที่มือเล็กๆของเธอจับมือเด็กหนุ่มไว้แน่น คู่หนุ่มสาวจับมือกันขณะที่พวกเขาเดินออกมาจากบ้าน และไปที่ห้องฝึกสมาธิในการฝึกศิลปะการต่อสู้ของตระกูลหลี่ ระหว่างทางพวกเขาถูกจับตามองจากสาวกของตระกูลหลี่ พวกเขามองด้วยความอิจฉา ชื่นชม และเกลียดชัง ลูกศิษย์ตระกูลหลี่จำนวนหนึ่งมองไปที่หลิงเทียน เหมือนว่าดวงตาของพวกเขาจะพ่นไฟได้ทุกเมื่อ พวกเขาปรารถนาว่าพวกเขาจะสามารถผลักหลิงเทียนออกไปและเข้าไปแทนที่หลิงเทียนได้ มีสาวๆบางคนที่มีความรู้สึกริษยาเมื่อมองไปที่เคอเอ๋อที่มีความงามพอๆกับนางฟ้าบนสวรรค์ ห้องโถงฝึกศิลปะการต่อสู้ของตระกูลหลี่เป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ บริเวณนอกเวทีมีระดับความสูงขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้มีคนเข้ามาที่นั่ง คนเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ของตระกูลหลี่ที่มาชุมนุมกัน พวกเขาคึกคักและตื่นเต้นสุดๆ จนพูดคุยส่งเสียงดังกระหึ่ม แค่เด็กสองคนสู้กัน แต่ทุกคนในตระกูลมากันหมด นี่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก ใช่ แม้แต่ผู้อาวุโสหอการค้าก็กลับมาจากเมืองวายุโปย ความครึกครื้นในวันนี้เทียบกับงานวันเกิดท่านผู้นำได้เลย ในความเห็นของข้าที่บรรดาผู้อาวุโสทั้งหลายได้กลับมา เป็นเพราะผู้อาวุโสที่เจ็ดเป็นผู้เชิญเหล่าผู้อาวุโสและประมุขมาเป็นพยาน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องมา ถ้าหากไม่มาจะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสที่เจ็ด ที่ด้านหน้าของสนามฝึกศิลปะการต่อสู้ มีเวทีสูงที่มีที่นั่งวางไว้ หลายคนนั่งอยู่ที่นั่น แล้วดื่มด่ำกับชาหอมๆ คนเหล่านี้เป็นพวกสายตระกูลหลักของตระกูลหลี่ และมีหลี่หนานเฟิงผู้เป็นประมุขของตระกูลหลี่นั่งอยู่ตรงกลาง นอกจากที่นั่งข้างๆเขาแล้ว ที่นั่งอื่นๆเต็มหมด ถัดมาด้านหลังเป็นที่นั่งของผู้อาวุโสของตระกูลหลี่ แต่ละคนมีเด็กอายุน้อยๆอยู่ข้างกาย ในฐานะผู้อาวุโสที่เก้าของตระกูลหลี่ หลี่ลู่นั่งอยู่ริมๆ ใบหน้าของเธอสงบ ราวกับว่าสีหน้าของเธอจะไม่มีเปลี่ยนผัน แม้ว่าถูกภูเขาทลายลงตรงหน้า ผู้อาวุโสที่เก้า ท่านมีความสามารถในการควบคุมตนเองได้ดี ผู้อาวุโสที่เจ็ดและที่เก้า หลี่คุนและหลี่ลู่ถูกคั่นด้วยผู้อาวุโสลำดับที่แปด เขาเอนศีรษะมองไปที่หลี่ลู่และยิ้มให้จางๆ หลี่คุนแสดงออกถึงความมั่นใจในชัยชนะ หลี่ลู่ทำราวกับว่าเธอไม่ได้ยินเสียงเขา และไม่สนใจเขา ทำให้ผู้อาวุโสที่แปดที่อยู่ตรงกลางไม่สามารถกลั้นรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าได้ ฮึ หลี่คุนสบถด้วยความเกรี้ยวกราด เขาอยากจะดูว่าหลี่ลู่จะสามารถทำหน้านิ่งได้นานแค่ไหน วันนี้บุตรชายของหลี่เจียจะทำให้หลิงเทียนพิการ และแก้แค้นให้กับหลี่ซินที่ไม่สามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ ผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่ง ผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่ง คนแยกออกจากกันเป็นเส้นทาง พร้อมด้วยคำทักทายที่เต็มไปด้วยความเคารพนับถือ คนที่ดูมีอายุเดินขึ้นไปบนเวที คือผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่งของตระกูลหลี่ หลี่ฮั่ว ผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่ง รวมทั้งท่านประมุขหลี่หนานเฟิง ทุกคนในตระกูลหลี่ลุกขึ้นยืน และกวาดมือให้ความเคารพชายชรา ชายชราคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหลี่ แต่เขาก็นับว่าเป็นนักปรุงยาระดับเก้า ในทวีปเมฆครามนี้ นักปรุงยาจะต้องไปรับการพิจารณาก่อนถึงจะเป็นนักปรุงยาที่แท้จริง การเป็นนักเล่นปรุงยาต้องทำตามข้อกำหนดที่เข้มงวด อาจกล่าวได้ว่ามีนักสู้ขั้นสร้างแก่นพลังหลักหลายพันคนไม่มีโอกาสเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุได้ ในเมืองวายุโปยทั้งสามตระกูลหลักมีนักปรุงยาระดับเก้าเพียงตระกูลละคน แต่นักปรุงยาของตระกูลหลี่เป็นเครือญาติของตัวเอง ในขณะที่นักปรุงยาของอีกสองตระกูลได้รับเชิญเข้ามาในตระกูลด้วยการจ่ายเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งนักปรุงยาสามารถออกได้ทุกเมื่อ ชายชราพยักหน้าเบาๆ และนั่งลงที่ที่นั่งด้านข้างของท่านประมุขหลี่นาน จากนั้นเขาก็หลับตาลงและเข้าสู่สมาธิ หลี่เจีย ผู้อาวุโสลำดับที่หนึ่งมาถึงแล้ว เข้าไปที่ลานต่อสู้ได้เลย ผู้อาวุโสที่เจ็ดกล่าวกับหลี่เจียที่ยืนอยู่ข้างหลังเขา หลังจากที่เขาพยักหน้า หลี่เจียเดินเข้าไปในลานต่อสู้อันกว้างขวาง ผู้อาวุโสได้มาถึงแล้ว และหลี่เจียก็เข้าไปที่เวที แต่ทำไมหลิงเทียนยังไม่มาอีก มารยาทเป็นสิ่งที่หลิงเทียนควรมี เขาไม่กลัวก่อนที่จะมาใช่ไหม สาวกของตระกูลหลี่ที่อยู่รอบๆห้องฝึกสมรรถภาพทางร่างกายเริ่มพูดคุยกับคนอื่น บางคนรู้สึกผิดหวังต่อหลิงเทียน ผู้อาวุโสที่เก้า ผู้อาวุโสได้มาถึงแล้ว ทำไมลูกชายของท่านยังไม่มา เขาไม่กลัวที่จะมาใช่ไหม ผู้อาวุโสที่เจ็ดตั้งใจพูดเสียงดังขึ้นบนเวที ไม่ต้องห่วงผู้อาวุโสที่เจ็ด ตั้งแต่ลูกชายของฉันได้ตกลงที่จะต่อสู้ เขาจะมาตามที่ตกลงไว้ หลี่ลู่ทำเสียง ฮึ่ม เบาๆ ผู้อาวุโสที่เก้า ข้ารู้สึกว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำศึกในวันนี้ ทำไมท่านไม่ยอมรับในนามของลูกชายของท่าน อย่างน้อยที่สุดวิธีนี้ ท่านสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาได้รับบาดเจ็บ และป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านและผู้อาวุโสที่เจ็ดระหองระแหงกว่าเดิม ผู้อาวุโสที่หกหลี่ปิง คนที่มีรอยแผลเป็นอยู่บนใบหน้าของเขา เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลี่คุน ผู้อาวุโสที่หก ตามที่ท่านพูด ท่านคิดว่าหลี่เจียจะชนะได้หรือ ผู้อาวุโสที่ห้าไม่สามารถละเลยได้ นั่นคือความจริงที่ได้รับการยอมรับจากทุกคน หลี่ปิงยิ้ม ผู้อาวุโสที่หก มาเดิมพันกันเถอะ ถ้าหลี่เจียชนะ ข้าจะจ่ายเงินให้ท่านห้าร้อยเหรียญเงิน แต่ถ้าหลิงเทียนชนะ ท่านจะต้องจ่ายให้ข้าห้าร้อยเหรียญเงิน ตกลงไหม หลี่ถิงมองลึกเข้าไปในตาของหลี่ปิงก่อนที่จะพูดอย่างช้าๆ พวกผู้ใหญ่ของตระกูลหลี่ได้รับเงินไม่เกินยี่สิบเหรียญในแต่ละเดือนเท่านั้น หลี่ถิงได้เก็บเงินหลายปีในการเดิมพัน คนในตระกูลหลี่ที่นั่นรวมถึงท่านประมุขหลี่น่านมองไปที่หลี่ถิงด้วยความตกใจ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมั่นใจในตัวหลิงเทียนมากขนาดนี้ แม้แต่ผู้อาวุโสหลี่ฮั่วก็ลืมตาและมองไปที่หลี่ถิง หลังจากได้ยินหลี่ถิงกล่าวดวงตาของหลี่ปิงส่องแสงเจิดจ้า เขาเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันโดยธรรมชาติ เขาถูกมองว่าเป็นพวกบ้าการพนัน ในใจของเขาตอนนี้กำลังโลดแล่น เขากำลังจะได้รับเงินฟรี ปัญหาเดียวของเขาตอนนี้คือ เขาไม่มีเงินห้าร้อยในขณะนี้ เงินส่วนใหญ่ของเขาใช้ไปกับบ่อนการพนัน ผู้อาวุโสที่หก ท่านกล้าไหม เมื่อเห็นว่าหลี่ปิงเงียบ หลี่หลิงก็หัวเราะ ใบหน้าของหลี่ปิงเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที เขาหันไปมองผู้อาวุโสที่เจ็ด ผู้อาวุโสที่หก ข้าจะให้ยืมเงินห้าร้อยเหรียญเงิน นอกจากนี้ข้าจะเพิ่มเงินอีกห้าร้อยเหรียญเงิน เพื่อเดิมพันกับผู้อาวุโสที่หก ท่านพร้อมที่จะเดิมพันกับข้าหรือเปล่า ผู้อาวุโสห้า หลี่คุนกล่าวหลังจากสังเกตเห็นความยากลำบากของหลี่ปิง เขามองไปที่หลี่ถิงด้วยท่าทางที่กระตือรือร้น หลี่ถิงขมวดคิ้ว แม้ว่าห้าร้อยเหรียญเงินเป็นเพียงเงินเก็บไม่กี่ปี แต่เมื่อคำนวณค่าใช้จ่ายสำหรับปีนี้ หลี่ถิงมีเพียงประมาณแปดร้อยเหรียญเงินเท่านั้น หลี่คุนผู้ซึ่งสามารถรวบรวมเงินออมได้หนึ่งพันเหรียญเงินได้ อาจจะถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่ร่ำรวยที่สุดในตระกูลหลี่ อาจกล่าวได้ว่าหลี่คุนกำลังเสี่ยงโชคทั้งหมดทั้งตัวของเขาและเดิมพันออกไปทั้งหมด จบตอนที่สิบ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม แจ้งข่าวนะครับ เรื่องสงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ผมจะลงทุกวันตอนเวลาสองทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์